ค่ะสวัสดีค่ะ จุดนี้นะคะ เป็นจุดของท่านเทพเจ้ากวนอูนะคะ ขอให้สาธุชนทุกท่านทำจิตให้เป็นสมาธิดวงตามองไปที่ท่านเทพเจ้ากวนอูนะคะ และกราบตามค่ะหนันอูกวนเซินตี้จินหนันอูกวนเซินตี้จิน
สวัสดีครับ
หนันอู
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม
กวนเซิน
นะสวัสดีเนื่องในเทศกาลปีใหม่ไทยนะครับผมพี่ริวถ่ายทอดสดจากวิหารอริยเจ้ากวนอูนะครับก็อยากจะมาอวยพร
ตี้จิน แจ้งชื่อนามสกุลได้เลยค่ะ
สาธุชนทุกท่านรวมถึงคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับผมเพราะว่าปีใหม่ไทยเนี่ยนอกเหนือจากจะมีการเล่นน้ำสงกรานต์แล้วเนี่ยนะครับผมแต่ในปีนี้อาจจะติดในเรื่อง
น้อมกราบนมัสการ ท่านเทพเจ้ากวนอู
ของสถานการณ์โควิดที่ไม่สามารถเล่นน้ำได้นะครับเราก็มีการสรงน้ำพระเพื่อเป็น
ขอน้อมถวาย น้ำมันตะเกียง
มงคลนั่นเองนะครับผมที่วิหารอริยเจ้ากวนอูนั้นก็ได้อัญเชิญนะครับพระพุทธรูปจากพุทธคยานะครับผมมาอยู่ที่นี่นะครับเพื่อให้สาธุชนนั้นได้มีโอกาสนะครับในการ
ถวายเป็นพุทธบูชา แด่ท่านเทพเจ้ากวนอู ขอท่านโปรดรับ
รดน้ำขอพรต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
และอำนวยอวยพร
เพื่อที่เรานั้นจะได้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขตลอดทั้งปีทำสิ่งใดก็สมปรารถนานั่นเองนะครับผม
อานิสงส์ใด ที่เกิดจากการทำบุญ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับพี่ริวก็ขออนุญาตอวยพรเลยละกันนะครับขออัญเชิญ
ไหว้พระ และทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงในวันนี้
คุณพระศรีพระรัตนตรัยนะครับผมพระสยามเทวาธิราชทั้งหลาย
ขอให้เป็นบุญปัจจัย
รวมถึงท่านเทพเจ้ากวนอูและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนะครับอำนวยอวยพรให้สาธุชนทุกท่านเนื่องในวันสงกรานต์ปีใหม่ไทยนี้
ส่องแสงสว่าง หนุนดวงชะตา ของข้าพเจ้า
จงมีแต่ความสุขความเจริญ
ชาติวันเดือนปีเกิดแล้วก็ปีนักษัตริย์ได้เลยค่ะ
ผ่านพ้นจาก ทุกโศกโรคภัยพยันตรายทั้งปวงภัยพิบัติใดที่จะมากล้ำกลายในประเทศชาติของเราก็ขออัญเชิญพระสยามเทวาธิราชคอยปกปักรักษาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกศาสนาคอยปกป้องคุ้มครอง
ให้สว่างสดใส
ให้ทุกคนปลอดภัยแคล้วคลาดนะครับในช่วงสถานการณ์ที่
อย่างด้านมืดมน เปิดทิศเปิดทาง
เราตอบไม่ได้เลยว่าเราจะเจออะไรบ้างแต่เมื่อสงกรานต์มาถึงปีใหม่ไทยมาถึงก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนั่นเองนะครับผมก็สวัสดีแล้วก็ทักทายทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ด้วยที่วิหารอริยเจ้ากวนอูนั้นนะครับผมเราไม่มีการหยุดนะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์เปิดโอกาสให้สาธุชนทุกท่านได้มีโอกาสมากราบสักการะบูชาองค์เทพเจ้ากวนอูแล้วก็มากราบองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมที่ประดับเพชรแท้ด้วยนั่นเองนะครับผมวิหารอริยเจ้ากวนอูนั้นตั้งอยู่ที่บางบัวทองนะครับ
เปิดแสงสว่าง ทางด้านการเงิน โชคลาภวาสนา และศักดิ์สิทธิ์มงคล อีกทั้ง ปกป้องคุ้มครอง หมู่บ้านบารมีข้าพเจ้า และที่อยู่อาศัยที่ทำการ
เส้นถนนไทรน้อยบางบัวทองไทรน้อยนะครับผมท่านสามารถเข้าไปดูรายละเอียดแผนที่ได้นะครับที่
ให้สว่างสดใส
Facebook วิหารอริยเจ้ากวนอูนะครับผมก็แต่งกายตามปกติได้เลยนะครับ
รักษาไหว้สิ่งอัปมงคล ให้ข้าพเจ้าและครอบครัว
มาไหว้พระที่นี่ก็จะได้เจอพี่ริวด้วยตลอดสงกรานต์นี้พี่ริวอยู่ที่นี่นั่นเองนะครับผม
อยู่ร่มเย็นเป็นสุข ด้วยบุญพระบารมี
นะก็ สวัสดีแล้วก็ทักทายในช่วงเทศกาลปีใหม่ด้วยส่วนใครที่เดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยนะครับ
แห่งท่านเทพเจ้ากวนอู ได้โปรดเมตตา นี้นะคะให้สาธุชน
โดยเฉพาะเมาไม่ขับง่วงไม่ขับนะครับถ้ารู้สึกเหนื่อยรู้สึกเมา
อธิษฐานกับท่านได้เลยนะคะ
นะครับหรือว่ารู้สึกง่วงให้ไปจอดรถในปั๊มนะครับทุกปั๊มตอนนี้มีสถานที่บริการมีทั้งน้ำดื่มมีทั้ง ข้าวของเครื่องใช้ของกินต่างๆนะครับให้ท่านได้พักผ่อนได้ จะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับไปถึงที่หมายอย่างปลอดภัยกลับมาอย่างปลอดภัยนั่นเองนะครับผมก็ยังไงฝากความเป็นห่วงเป็นใยด้วยหวังว่าแฟนคลับพี่ริวทุกคนจะเดินทางไปมาปลอดภัยพี่ริวก็อวยพรแบบนี้ทุกปีนะครับเพื่อให้ทุกท่านนั้น แคล้วคลาดปลอดภัยจากอุบัติเหตุเพศภัยและพยันตรายทั้งปวงนั่นเองนะครับผมก็สาธุด้วยนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับ นอกเหนือจากนี้นะครับผมมีขออนุญาตประชาสัมพันธ์ของขวัญดีๆในช่วงสงกรานต์นี้นะครับผมใครอยากได้กำไลง้าวกวนอูครับ 3,000 ชิ้นสุดท้ายนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับจะได้รับพระปิดตานะครับ พระปิดตามหาราบนะครับพี่ริวทำเป็นรุ่นแรกนะครับผมแล้วมวลสารนะครับที่นำมาใช้นั้นนี่คือพระสมเด็จนะครับทั้งหมด8องค์ด้วยกันนำมาบดเป็นมวลสารนะครับผมมีการสวดมนต์อัดพุทธคุณลงไปนะครับเพื่อให้ทุกคนนั้นได้สามารถมอบเป็นของขวัญปีใหม่ได้อย่างดีนั่นเองนะครับผมนะสำหรับใครที่ต้องการสะสมพระนะครับก็ถือว่าเป็นพระปิดตารุ่นแรกที่ พี่ริวทำน่าจะมีจำนวนจำกัดด้วยนะครับผมใครอยากได้บอกต่อกันด้วยละกันนะครับนะฮะก็ มีอะไรอยากคุยกับพี่ริวไหมในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ วิหารเปิดปิดกี่โมงที่วิหารนะครับ วันธรรมดาถ้าไม่มีเทศกาลนะครับเปิดเวลา 9 โมงเช้า เวลา 10 โมงเช้าในวันทำการปกตินะครับปิด 5 โมงเย็นนะครับผมในเวลาเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับวันสงกรานต์แบบนี้จะเปิด 9 โมงเช้าปิด 5 โมงเย็นนะครับที่นี่จะมีทำวัดเช้าวัดเย็นท่านสามารถมาร่วมสวดมนต์ไหว้พระร่วมกับพวกเราได้ที่วิหารอริยเจ้ากวนอูนั่นเองครับ วันนี้รอดูคนอวดผีติดตามได้เลยครับคืนนี้เข้มข้นสนุกสนานแน่นอนครับรายการคนอวดผีนะครับผมกลับมาในรูปแบบฉากใหม่โฉมใหม่นะครับผมความเข้มข้นเนื้อหานั้นสนุกยิ่งขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับผมนะฮะก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ มีใครมีคำถามเกี่ยวกับง้าวกวนอู มีใครได้เป็นเจ้าของหรือยังครับง้าวกวนอูนะครับหรือเรียกว่าชิงหลงเย่เยี่ยนเตานะครับผมซึ่งเป็นง้าวที่มีความเชื่อกันว่าในพงศาวดารนั้นเนี่ยได้รับมอบนะครับผมเป็นอาวุธมงคลคู่กายนะครับใช้ปราบสิ่งไม่ดีนะฮะเมื่อนำมาเป็นง้าวแบบนี้ก็คือป้องกันสิ่งอัปมงคลนะครับหรือว่าสิ่งที่ไม่ดีที่จะมาถึงตัวเราโดยต้องหันปลายมีดออกแบบนี้นะครับผมนะฮะใครอยากได้ติดต่อที่
ค่ะสวัสดีค่ะ จุดนี้นะคะจะเป็นจุดของท่านเทพเจ้ากวนอูนะคะ
@mu1688 นะครับผม
ขอให้สาธุชนทุกท่าน
และพิเศษจะได้รับพระปิดตาเนื้อผงหรือเนื้อว่าน108พุทธคุณนะครับรวมถึงนะมีมวลสารพระสมเด็จจำนวน8องค์ด้วยกันนะครับแล้วก็มีมวลสารพระอื่นๆอีกนะครับแล้วก็มวลสารผงตะไบ นะครับเหรียญพระนะครับนำมาใส่อยู่ในองค์นี้เพื่อเป็นพุทธคุณที่ดีให้กับทุกท่านด้วยนั่นเองนะครับผม นะสวัสดีค่ะ
เชิญด้านในนะครับ
นะครับผมสวัสดีหลายๆคนที่เข้ามาครับ
สวัสดีค่ะจุดนี้นะคะจะเป็นจุดของท่านเทพเจ้ากวนอูนะคะ
อ้าวมีใครอยากพูดคุยอะไรกับพี่ริวเชิญนะครับผม
ขอให้สาธุชนทำจิตให้เป็น
สวัสดีครับ
วันนี้ก็มีการสวดมนต์นะครับที่วิหารตึกพระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับแล้วก็กำลังจะมีการสวดมนต์ที่วิหารตึกเทพเจ้ากวนอู
สมาธิ ดวงตานะคะ กวนเซิน
ก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนั่นเองนะครับ
จี้จิน
เชิญครับ
หนันอู
มีคำถามไหมเอ่ย
กวนเซิน
จะมีโปรโมชั่นเช่า1 แถม 1ไหมครับไม่มีนะครับผมเช่า1 แถม1ไม่มีแน่นอนนะครับ
จี้จิน หนันอู กวนเซิน
มีจำนวนจำกัดแค่ 3,000 ชิ้นเท่านั้นนะครับสำหรับกำไรนี้ไม่มีการผลิตเพิ่มนะฮะ
จี้จิน ข้าพเจ้า
ครับผม
ได้ชื่อว่าคุณ
ท่านใดที่อยากได้กำไรนะครับหรือมาทำพิธีที่วิหารอริยเจ้ากวนอูก็สามารถมาทำได้นะครับในช่วงที่พี่หลิวอยู่ที่นี่นั่นเองนะฮะ
กราบนมัสการ ท่านเทพเจ้ากวนอู
ครับผม
ขอน้อมถวาย
มีใครอยากถามอะไรอีกไหม นะครับวันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมพูดคุยนะครับทักทายสวัสดีปีใหม่ไทยนะฮะขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผม
ถวายเป็นพุทธบูชา ขอท่านโปรดรับ
นี่ก็เป็นพระสมเด็จนะครับที่ได้มาจากแต่ละวัดนะครับนำมาทำเป็นมวลสารนั่นเองนะครับผมนะฮะ
และอำนวยอวยพ ร อานิสงส์ใด
บรรจุอยู่ในองค์พระปิดตานี้นะครับ
ที่เกิดจากการทำบุญ
นะฮะงดงามมากนะครับผม
ไหว้พระ และทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงในวันนี้
และพิเศษครับ ยังมียันตัวเหล่าเอี้ยะนะครับยันเจ้าพ่อเสือ
ขอให้เป็นปัจจัย
สำหรับปีชงปีเสือในปีนี้แจกให้ฟรีด้วยครับ
ส่องแสงสว่าง
นะฮะ ครับผม
ดวงชะตา
มาเช่าที่วิหารได้เลยนะครับที่วิหารก็มีนะครับจำนวนจำกัดเช่นเดียวกันครับตอนนี้ได้ข่าวว่าเหลืออยู่ประมาณแค่200ชิ้นจาก
เกิดและธนศักดิ์ด้วย
3,000 ชิ้นเหลืออยู่แค่200ชิ้นหมดแล้วหมดเลยไม่ทำแล้วนะครับอันนี้ทำมาแจก
ให้สว่างสดใส อย่าได้มืดมน
ให้คนใกล้ตัวเท่านั้นนะครับผมเมื่อมีจำนวนที่เหลือ
เปิดทิศเปิดทาง
เราจึงนำมา
เปิดแสงสว่าง
จำหน่าย มอบเป็นของที่ระลึกให้ใครที่นับถือท่านกวนอูควรมีง้าวกวนอูไว้มือขวานี้นะครับ
ทางด้านการเงิน โชคลาภวาสนา และทรัพย์สินเงินทอง
จะดีมากๆเลยเป็นอาวุธคู่กายท่านเทพเจ้ากวนอูนั่นเองนะครับทำในรูปแบบง้าวเพื่อให้โมเดิร์นและทันสมัยขึ้นนะครับผมนะฮะ
ทั้ง ปกป้องคุ้มครอง บ้านเรือนของข้าพเจ้า แจ้งที่อยู่อาศัยแล้วก็ที่ทำการค้าปัจจุบันได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ครับผมการสวดมนต์มีถ่ายทอดไหมถ่ายทอดตลอดครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งก็จะมีการถ่ายทอดสดการสวดมนต์ด้วยนะครับทุกท่านสามารถร่วมสวดมนต์ไหว้พระไปกับพวกเราได้นะครับ นะฮะ เอาละครับผมก็สมควรแก่เวลานะครับไม่รบกวนทุกท่านนานนะครับขอให้มีความสุขนะครับสวัสดีปีใหม่สวัสดีวันสงกรานต์ไทย
อย่าได้กังวล
ขอให้ทุกท่านทำสิ่งใดประสบความสำเร็จฝ่าฟันอุปสรรคนานับประการนะครับใครที่ดีอยู่แล้วก็ขอให้เจริญร่ำรวยยิ่งขึ้นใครที่ติดปัญหาอะไรอยู่ก็ขอให้เปิดทางร่ำรวยเร็วๆนะครับผมอย่าลืมนะครับง้าวกวนอูเหลืออยู่200ชิ้นสุดท้ายใครอยากได้
ขอท่าน ได้โปรดเมตตา
ติดตามที่ @mu1688 หรือมาที่วิหารอริยเจ้ากวนอูได้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
อธิษฐานสำเร็จให้ถวาย